ณสายน้ำเนรัญชราอันสงบลึกเบื้องล่างแห่งบาดาล ดินแดนที่เร้นลับ มีกาฬนาคราช ผู้ทรงฤทธิ์เป็นใหญ่ในหมู่พญานาค อาศัยอยู่เพื่อพิทักษ์รักษาสายน้ำอันศักดิ์สิทธิ์นี้มาเนิ่นนาน วันหนึ่ง ขณะกระแสน้ำเชี่ยกรากไหลผ่าน กาฬนาคราชและเห็นถาดทองคำส่องประกายลอยทวนกระแสลงสู่ใต้บาดาล ด้วยดวงเนตรอันทรงฤทธิ์ท่านรู้โดยพลันว่า นี่ไม่ใช่ถาดธรรมดา หากคือถาดแห่งพระโพธิสัตว์สิทธัตถะผู้ตั้งมหาปณิธาน ตรัสรู้ธรรมสูงสุด กาฬนาคราชรับถาดนั้นไว้ด้วยความเคารพ พินิจพิจารณาแล้วถอนหายใจยาว สายตาเปี่ยมด้วยปีติ ครั้งอดีต พระพุทธเจ้าทั้งหลายในกัปก่อน ก็เคยทอดถาดทองลงมาเช่นนี้ และทุกครั้งคือสัญญาณว่าพระพุทธองค์ใกล้จะตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เสียงคำรามก้องแห่งพญานาคสะเทือนทั่วบาดาล เหล่านาคบริวารต่างพนมเศียรด้วยความศรัทธา ขณะนั้น กาฬนาคราชประกาศก้องในหมู่พญานาคทั้งปวงว่า มหาบุรุษแห่งโลกได้อุบัติแล้ว อีกไม่นานสรรพสัตว์จะได้พบแสงสว่างแห่งธรรม จากนั้นถาดทองคำนั้นจมลงสู่บัลลังก์นาคในนาคพิภพประเหมือนเป็นพยาน และเป็นตราประกาศจากโลกบาดาลว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใหม่ใกล้จักเสด็จอุบัติขึ้นในโลกมนุษย์แล้ว